ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ นะวันนี้ลุงช่างก็กับป้านะคะ ก็จะเดินทางไปทำภารกิจนะคะ ด้านนอกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อีกหนึ่งวันนะวันนี้ก็แสดงความยินดีกับป้าแตนด้วยนะคะ ถูกรางวัลที่ 4 5 ใบนะคะ ถึงเวลาที่เขาเรียกว่าเมื่อกี้ป้าก็ไปจุดธูปนะคะ บอกกล่าวองค์ปู่นะคะ โอ้ยจับหน่อย จับหน่อย ขอจับหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสือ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 ขอจับหน่อย
ขอจับหน่อยขอจับหน่อย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าได้ป้าโอ้ได้จับแล้ว
ได้จับของจริงเลย
จับแล้วได้จับแล้ว อ่ะจับแล้วจับจับจับทุกคน
จริง ครั้งก่อนจำได้ไหมที่ป้าถูกรางวัลที่3อ่ะป้าก็ไปเรื่องนี้
นะ โอ้โหนะป้าแตนถูกรางวัล
ถูกรางวัลที่ 3แล้วก็ ไอ้ เลขท้าย 4ตัว
ที่ 5นะคะ
10 ใบอ่ะ
นี่นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเดี๋ยวเดี๋ยวยาแป๊บหนึ่งยาแป๊บหนึ่ง
ดลบันดาลให้ป้าซื้อลอตเตอรี่เด้อ อ่ะโซโซโซ
โอ้โชว์หน่อยเออ
นี่ไง
เออ นะเมื่อกี้ป้าไปจุดธูปนะคะ
มันดีสำหรับจังหวะที่เราลำบากอาจจะไม่ใช่รางวัลที่1
อืม
ค่ะ
แต่เราต้องใช้จำนวนเนี้ยในวันนี้แล้วเราโชคดีเนี่ย
องค์ปู่
นั่นคือรางวัลที่1สำหรับเราแล้ว
อ่า
องค์ปู่ไม่ให้ป้า เขาเรียกว่าลำบาก
โชคดีนะคะแม่พี
แน่นอนนะคะคนลุกเลยเดินทางปลอดภัยค่ะแม่พี่ โอ้ยอีกไปอีกช่องหนึ่งแล้วลากลับแล้วพี่น้อง
งวดหน้าก็นี่แหละใบบุญนี่แหละ
มาแล้วบอก
มาแล้วบอก
น้ำตาไหลเลยนะ FC
มาแล้วบอกป้าดา
นะ
งวดหน้าก็นี่แหละทะเบียนนี้ใบบุญนี่แหละ
งวดหน้าก็ ให้ป้าถูกรางวัลที่1เถอะปู่ เนาะเออ
นี่แหละทะเบียน รถ
นะนี่ค่ะ พอดีใจมากนะคะเมื่อกี้ป้าก็ไปจุดธูปนะคะบอกกล่าวองค์ปู่ นะ บอกกล่าวองค์ปู่นะคะ เนี่ยค่ะเพราะว่าเอสเอ็นเคยเห็นป้าพูดบ่อยครั้งว่าพยายามที่ป้า แบบขัดสนไม่มีทางออกหรือว่า ช็อตเรื่องเขาเรียกว่างบ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะก็จะ มีบางอย่างเกิดขึ้นนะคะกับป้าเสมอนะคะจริงๆแล้วก็มันก็เป็นจริงด้วยนะคะนะองค์ปู่ไม่ทิ้งลุงป้านะคะค่ะไม่ทิ้งจริงๆนะ FC ก็เช่นกันนะคะมีความศรัทธาเนาะเอสเอ็นคิดว่าน่าจะนะคะน่าจะนะคะ องค์ปู่ก็จะไม่ทิ้ง FC เหมือนกันนะคะที่มีความเชื่อศรัทธาต่อองค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะค่ะ นะลุงช่างก็เป็นโชเฟอร์นะคะพาป้าไปทำภารกิจนะ นี่ค่ะ งวดหน้าขอให้ป้าถูกรางวัลที่1เลยนะคะ
เสือ
เสือ
ถ้ามาไม่ทันรับเองหน่อยนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะโทรมาบอก
ลุงช่างฝากงานเสือไว้แล้วนะคะ
ลูกอันนั้นเด้บายสีเด้
<coughs> ลุงบายสีเด้
เอาเด้อ เอากุญแจรถอยู่ไหนเปรี้ยวเนี่ย ยังไม่ได้คืนระหว่างกุญแจรถอ่ะเดี๋ยวผมโทรมาบอกเดี๋ยวก็โทรมาบอก
นะคะ
ต้องทำมันนี้แหละ กุญแจรถอยู่ไหน เปรี้ยวเปรี้ยวนะ
นะเนี่ยค่ะ ไปแล้วนะคะ นะอ้าวยาชิยาชิเร็ว เออ เร็วยาชิเป็นยังไงเอ้ายาชิ
เชื่อว่าปู่ไม่ให้เรา อดจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ย่าบอกว่าได้รับข่าวดี FC บอกว่าข่าวดีอะไร ก็เลยบอกว่า FC ข่าวดีที่ได้ล้
ตายอะไร ตายอะไร
ข่าวดีที่ได้รำย่า
ข่าวดีที่ได้ล้
แต่ความ
ไม่เราก็จะบอกว่า
ลูกสาวค่อยยังไม่ได้โทรมาบอกค่อย
อืม
เขารู้แค่สองคน
อืม
ป้ากับ
ค่ะ
แอนสองคนเขารู้แค่สองคนแล้วเขาไม่ได้บอกแต่ว่า
ค่ะ
ย่าคิดในใจว่ามันต้องมีข่าวดีมันต้องมีข่าวดีย่าเลยขึ้นหัวข้อว่ามีข่าวดี
แอนก็ไม่ได้บอกใช่ไหม
ไม่ได้บอกเลย
เออ
แล้ว FC โทรมาถามว่าข่าวดีอะไร
อ่า
ย่าข่าวดีอะไรย่าก็บอกข่าวดีได้รำ
อืม
เขาก็เลย
รู้ว่ามีข่าวดีแค่นั้น <laughs> นี่ขนาดลูกสาวเขายังไม่บอกแม่เลยนะ เพราะเขารอให้ป้าเซอร์ไพรส์เฉล
ป้าเดินมาในครัวกลาง
ย
เมื่อวานในขนาดค่อยโทรไปแอนจะไปไหนแล้วลูกอะไร
ไม่ได้ดู แสดงว่าไม่ได้ดูคลิปป้าใช่ไหมเจ้าน่ะมันไม่มีเนาะ
ไม่พอดีป้าเพิ่งลงคลิป
ลงคลิปก็เดินมา
ป้าลงคลิปได้3 นาทีแล้วป้าเดินมาออกมาจากบ้าน
แล้วคือพวกเราก็ยังชุลมุนกันอยู่ตรงนี้
เออ
แล้วก็ไม่รู้ว่าป้าให้มีข่าวดีอะไรก็เลยให้เสือเข้าไปฟัง
ไม่วันนั้นน่ะป้าน่ะเล่าให้เราฟังว่าป้าน่ะออกมาจากออฟฟิศ
อืม
แล้วออกมาไม่รู้ว่าคิดอะไรแล้วก็ยกมือขึ้นว่า ปู่เอ้ยเบิ้งลูกเบิ้งหลานเนี่ยเด้อตอนนี้อันนั้นเลยแหละปู่ก็บอกว่าลำบาก
ค่อยเล่าให้ไม่ดาฟังไงที่ป้าขนลุกสู้
แล้ววันนี้ป้าก็เลยบอกว่า
ได้
ได้ยินเสียงบอกว่า นี่แหละป้าบอกว่าออกมา
จริง จริงที่ป้าเดินออกมา
แล้วป้าก็เลย
ที่ป้าเดินออกมาจากบ้านโอ้ขนลุกเลย
ป้าก็เลยบอกว่า
เต็มตัว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็รีบเดินมาเลย
แกบอกว่านึกว่าแต่แกหูแว่ว
ฟัง
แกบอกว่านึกว่าแต่แกหูแว่วแกบอกว่า
2-3 วันคืนหลังนี่เลยเนาะ
เสียงอะไรเนาะแกบอกว่า
เสียงบอกว่า
ก็แบบ
กี่โมงกี่โมงเวลาไหน
ตัวเองขึ้นตัว
ป้าบอกว่าให้ปู่ดูแลลูกหลาน
กลางคืน
2 ทุ่ม
2 ทุ่มเออประมาณ2 ทุ่มแกเล่าให้ฟัง
แต่ว่าป้าน่ะถูกป้าน่ะถือว่าถูกแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ออกนี่แหละ
อันนี้เป็นเรื่องที่เรามาเล่า เพราะว่าป้านะเล่าให้พวกเราฟัง แต่พวกเราไม่เคยไปเล่าในคลิปหรืออะไรในไลฟ์สดอะไรยังไม่เคยบอกนะ
เพิ่งเล่านี่แหละ
เพิ่งเล่านะคะนะ
วันนั้นน่ะที่ FC บอกว่าให้ค่อยสวดมนต์แล้วก็ให้ค่อยไปกรวดน้ำให้อยู่ที่จอมพูนเนาะวันนั้นค่อยก็ไปสวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำให้เหมือนมีเสียงอะไรเหมือนเขามองอยู่ไม่ได้ขนลุกเลยเราก็รีบกรวดน้ำแล้วก็รีบมา
มันย้อนแสง
เออ
มันย้อนแสง เปลี่ยนมุมอื่น
มาเพราะว่า
มืดมันย้อนแสง
แล้วไม่ได้ก็กรวดน้ำให้เขาเนาะมันมืดด้วยไงแล้วก็มีเสียงเหมือนความรู้สึกเหมือนเขามองเรา
อันนี้อยู่ตรงไหม
เราเชื่อว่าปู่ให้เรา
จริง
ให้เรา
โอ้ยแล้วแม่ดาก็
ไม่ให้ลูกหลาน
ขนลุกแล้วแม่ดาก็
ไม่ให้ลูกหลาน ถึงเราจะไม่มีมาก แต่เราก็จะมีมาเรื่อย
ใช่ค่ะ อันนี้รางวัลที่สี่ของป้าเดี๋ยว ไม่แน่นะงวดหน้านะ ปู่ก็อาจจะเมตตานะเอเดนเชื่อว่าปู่จะเมตตาลุงป้า เพราะว่าลุงป้าเคยบอกพวกเราทุกครั้งเลยว่า เวลาป้าขัดสนหรือว่า คือแบบไม่
ไม่มีหนทาง
ไม่มีหนทางแล้ว
อืม
ก็จะมีแบบมีบางอย่างช่วยป้ามาเสมอเลยนะคะจริง
วันก่อนลุงก็ยังพูดอยู่ไปยืมเงินที่ไหนไปยืมเงินที่ไหนเลยน้องป้าในบ้าน
ก้อนใหญ่ขนาดนี้เนาะ
เงินก้อนใหญ่ขนาดนี้ลุงบอก
แอบแฝงมองเราอยู่เนาะว่าถ้าเราเดือดร้อนมันก็
ใช่ค่ะ
จะมีการช่วยเหลือ
โอ้โหคุณลุกเลย
พูด
นะคะ
ก็ FC เคยคอมเมนต์มาในช่องป้าที่บ้านว่าดินแดนมหัศจรรย์ใครไม่เชื่อถือก็อย่าลบหลู่
จริง
เข้ามาในช่องป้าที่บ้านตลอดเลยคอมเมนต์เนี่ย
ปู่ท่านมี
เอ้า
ป้าที่บ้านพูดแล้วขนหัวลุก
ถ้าคนที่มีบุญวาสนานะจะสัมผัสได้นะ
ใช่ใช่
คนที่มีบุญวาสนาหรือว่าคนที่ถือศีลนะจะสัมผัสกับปู่ได้นะ
ใช่
ถึงแม้ไม่ได้เห็นร่างจริงร่างทิพย์ของท่านแต่ท่านสื่อสัมผัสได้
ค่ะก็เลย
อ่ะโอเคเนาะ
ก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
ดีใจกับป้าด้วยนะคะ
นะคะ
ดีใจ
ดีใจกับป้า
ดีใจกับป้ากับ
น้ำตาไหลเลย
รางวัลที่หนึ่งอยู่ไม่ใกล้อยู่ไม่
เสือ
ยังไม่เคยเห็นน้ำตาเสือก็เห็น
เดี๋ยว เสือเสือเสือร้องไห้เลยนะ
เป็นปีแล้วมั้ง
เสือเสืออยู่ๆเสือน้ำตาไหลเยอะเฉยเลยอะ FC เอ้ย
วินาทีที่เราฟังคลิปของป้าแล้วป้าบอกว่า
เออ
ถูกรางวัลที่สี่แล้วไม่ใช่แค่ใบเดียวนะ FC
เออ
ห้าใบแล้วน้ำตาเราหยดแปะเลยเมื่อกี้
นั่นแหละ โอ้โหเรา
ซึมเลยนะ
เรานี่ร้องไห้ออกมาเลยนะ
มันเป็นความ
อืมนะ
นี่ไงมองมองมอง
อันนี้มันเป็นอันนี้
เออ
นั่น
อ่ะเนี่ยค่ะ
ผลจะเป็นแบบ
เราก็ดีใจ <laughs> เดี๋ยวป้าดาดีใจจนลืมใส่รองเท้านะ <laughs> วิ่งมา
ขอพรไงก็เลยวิ่ง
อ่ะนะคะ FC น้ำตาไหลเลยทุกคนนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ